หนนะคะ เวลาเราเจอเหตุการณ์ต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ หลายๆคนมักจะหาคนผิดค่ะ โทษคนนั้น โทษคนนี้ โทษคนอื่น โทษและก็โทษค่ะ กล่าวโทษหลายๆ ทุกหลายๆอย่างทุกหลายๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง แม้กระทั่งตัวเราเอง <laughs> น่าแปลกเนาะอ่า เวลาเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราสังเกตไหมว่าเมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องราวที่ไม่ดี เรามักจะหาคนผิด แม้กระทั่งตัวเราก็เคยตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์นั้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่วันนี้นะสองคำที่จะเปลี่ยนความรู้สึกทุกคนแม้กระทั่งตัวเรา คำแรกเลยนะคะ ที่โค้ชสิตาจะบอกคุณ คือคำ คำว่าขอโทษค่ะ หลายๆ ครั้งหลายๆหนนะคะ เราเปลี่ยนสถานการณ์นั้นให้กลับมาเป็นบวกได้ ถ้าเรารู้จักคำว่าขอโทษ แม้แต่เรื่องรุนแรงในชีวิต หากคุณพูดคำว่าขอโทษ สถานการณ์นั้นจะเบาบางลง จากหนักหนาสากรรจ์ก็จะเบาบางลง แม้กระทั่งการขอโทษตัวเราเอง เรามีอารมณ์ร่างกายที่มันเริ่มไม่โอเคแล้ว เราทำความไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนนอนหลับที่น้อย ทำร้ายตัวเอง เออ นี่เรียกว่าทำร้ายตัวเองทางอ้อมนะ ถ้าเรารู้จักขอโทษตัวเอง ร่างกายเราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา อันนี้ต้องลองนะ หนึ่งคำเลยก็คือคำว่าขอโทษ อ่า คำที่สองค่ะ คือคำว่าขอบคุณ คำนี้เราอาจจะได้ยินเยอะนะ แต่เรารู้หรือเปล่าว่าหนึ่งในคำที่มันแฝงมากับคำว่าขอบคุณ มันคือการสำนึกรู้คุณ ถ้าเราขอบคุณถึงสามครั้ง แต่บางครั้งเราขอบคุณแต่ทุกๆคนรอบข้างเราไม่ว่าใครจะหยิบยื่นอะไรให้เรามา ถ้าเราใช้คำนี้เป็นคำคุ้นชินของเรา มันเป็นการที่แสดงกิริยาที่น่ารัก ก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเป็นมิตรกับเรา แต่บางครั้งเราก็ลืมที่จะขอบคุณตัวเราเช่นเดียวกันนะ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณความรู้สึก ขอบคุณความคิด ขอบคุณสมอง ขอบคุณมือแห่งพรสวรรค์ สองคำพูดธรรมดานี้ แต่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกทั้งตัวเราแล้วก็ผู้คนรอบข้าง จงเอาสองคำนี้พกใส่ ไว้ใน mindset ของคุณ ไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณนะ และคุณจะประสบความสำเร็จ ติดตามโค้ชสิตาได้นะคะ ในเพจเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตา แล้วคุณจะได้เคล็ดลับดีๆ ตลอดตลอดตลอดค่ะ